กานประโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอปรารบเรื่องอนาปานุสติกรรมฐานต่อไปสำหรับการเจริญพระกรรมฐานท่านจะจับกรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ตามเช่นอนาปานุสติกรรมฐาน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติเราก็มักจะปฏิบัติควบกับพุทธานุสติกรรมฐานการทำอย่างนี้ไม่ใช่ของผิดเป็นของถูกเขาเป็นพระอรหันต์กันมามากแล้วก็วขอเตือนว่าท่านจะใช้กรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ตาม จงใช้กองนั้นให้ถึงอรหัตผลในเมื่อเราเริ่มทำสมถะกองใดจงใช้สมถะกองนั้นให้ถึงอรหัตผลคือว่าไม่ต้องไปเที่ยววิ่งไปหาที่โน่นวิ่งไปหาที่นี่ไอความดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่จิตของเรา ทราบไว้แต่เพียงเท่านี้การแพร่งพลาดที่ผ่านมาแล้วจงถือว่าเป็นครูคำว่าพพ่งพลาดในที่นี้เพราะว่าเราใช้เวลามากแต่ถือว่าผลในการปฏิบัติมีผลน้อยที่เป็นอย่างนี้เพราะขาดความเข้มแข็งของจิต ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านเขาถือว่าไม่เอาจริงเอาจังสักแต่ว่าทำสักแต่ว่าศึกษามีความเมาในตนมีความเมาในจิตเมาในราคะเมาในโลภะเมาในความโลภเมาในความโกรธเมาในความหลง ก็เพราะว่าเมาจึงไม่สามารถจะทำจิตให้เบาบางจากกิเลสได้เหตียม,มาอย่างเดียวก็คือคายความเอาจริงเอาจังจรณะสิบห้าฟังแล้วไม่ปฏิบัติบารมีสิบฟังแล้วไม่สนใจอีทิมบาสีฟังแล้วก็วางไว้ พมมีหันสี่ฟังแล้วก็ทิ้งไปที่เราไม่สามารถจะก,ก้าวเข้าไปสู่ระดับของความดีได้เพราะว่าขาดคุณธรรมประเภทนี้ดันั้นได้ว่าการขาดคุณธรรมประเภทนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าพวกเราเป็นอาภัพพระบุคคลเป็นบุคคลที่เอาดีไม่ได้ พระพุทธเจ้าสอนไม่ได้แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่สายเกินไป <c oughs> คําว่าอาภัพระบุคคลนั้นหมายความว่าบุคคลที่ไม่เอาจริงเอาจังเราก็กลับเสียใหม่ได้กลับเป็นคนจริงคนจังเสียการเจริญพระะวฐานถึงขั้นอรหัตผลไม่ใช่ของยาก เพราะไม่มีการลงทุนเราลงแต่กำลังใจอย่างเดียวฉะนั้นถ้ากำลังใจเข้มแข็งก็หมดเรื่องกันไม่มีอะไรหนักสำหรับท่านที่มีรมใจเข้มแข็งและก็เป็นคนมีความฉลาดฉลาดในที่นี้ต้องหลีกจากกิเลส จงอย่าเอากิเลสมาฉลาดจำพุทธภาสิตไิวา่าอัตนาโจทยัตตานังจงเตือนตนด้วยตนเองกล่าวโทษโจยความผิดอย่าไปโยนความผิดอย่าไปโยนโทษให้ไปอยู่กับใครถ้าความเร้าร้อนในใจเกิดขึ้นกับเราเราต้องแสวงหาความผิดของตนเอง ก็เราโทษโจทย์ตนเองไว้เสมอถ้าเราไม่เลวไม่มีความเร่าร้อนถ้าหาความเลวในชาตินี้ไม่ได้ก็ต้องไปค้นคว้าหาความเลวในชาติต่อๆกันมา <c oughs> ในเมื่อเราพบหรือไม่พบเราก็ในที่สุดเราก็ยกประโยชน์ให้แก่ขันห้าเพราะว่าเรามีขันห้าเราจะมีความเร่าร้อน ถ้าเราไม่มีขันห้าเราไม่ติดอยู่ในขันห้าคือขันห้าของเราเราไม่ติดในขันห้าของคนอื่นเราไม่ติดในทรัพย์สินนั่นหลายทั้งหมดในโลกเราจะมีทุกข์มาจากที่ไหนผลที่สุดเราก็มายกโทษให,ห้ใจของเราว่าใจเรามันเลวใจเราชอบเกาะสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นสาระ ถ้ากำลังใจของท่านทรงได้แบบนี้ความเป็นอรหันต์เป็นของไม่ยากและใช้เวลาไม่นานกำลังใจของท่านต้องดูตัวอย่างเมื่อสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่คงไม้ศรีมาโพระตนคราวนั้นองค์สมเด็จพระพกรุกัลทรงตั้งอดีฐานจิต ว่าเลือดจะเนื้อของเราจะเหือดแห้งลงไปก็ตามทีชีวิตตินซีเขงเราจะสลายไปก็ตามถ้าเราไม่สมเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเทียงใดเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้ความจริงน้ำประทัไทยพร,ระองค์สมเด็จพระจนาสีตอนนี้ท่านต้องจำแล้วก็ทำตามด้วย อย่าทำตนเป็นอาภ,าพภพนัพพระบุคคลสำหรับอนาปานุสติกรรมฐานเราเริ่มทำใหม่ๆรู้สึกว่าอยากเป็นของยากไปนิดหนึ่งคำว่ายากก็คือกำลังใจของเรายัางเข้มแข็งไม่พอความจริงงานที่ผ่านมาสำหรับผม ผมมีความเข้าใจถึงความยากความลำบากในการเจริญพระกรรมฐานในเบื้องต้น,ตนแต่ถ้าว่าความยากความลำบากของผมดูมืนว่ามันจะมีอยู่สามวันเท่านั้นในความรู้สึกในด้านของสมถภาวนาเขาได้โปรดอย่าคิดว่าผมเป็นพระหันภายในสามวันนับแต่บวช แล้วก็จงอย่าคิดว่าผมเป็นพระอรหันต์เสร็จแล้วถ้อยคําใดๆที่เป็นคําสอนคําสอนขอถือว่าเป็นคําสอนที่มาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเราก็มาที่บายสู่กันฟังแต่ขอทุกท่านจงอย่าหลงตัวว่าเป็นผู้ทรงฌานเป็นพระอริยเจา้า ความเป็นพระอาเรียเจ้าไม่ต้องประกาศเห็นหน้าปับรู้จักดีนชื่อก็รู้ว่าเป็นพระอเรียเจ้าหากว่าท่านยังไม่เป็นแล้วก็หลงว่าเป็นนี่มันจะสวยไม่ต้องประกาศเขาความดีอยู่ที่เราเราไม่ได้บวชเพื่อการบูชาของชาวบ้านเราบวชเพื่อโยความเพื่อความดับไม่มีเชือ้อ มาพูดกันทั้งด้านอนาปานุสติกามฐานที่มันมีความหนักอยู่หน่อยนั่นก็คือในตอนต้นที่เราเริ र ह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  ่มปฏิบัติอาศัยที่ใจของเรามันหยาบมาก่อนอาศัยที่อารมณ์ของเรามันหยาบมาก่อนอาศัยที่เราไม่ได้ใช้สติสัมปชัญญะควบคุมกาลังใจ อารมณ์ใจมันเชื่องกับความคิดที่ไม่มีขอบเขตตอนนี้ในเมื่อองค์สมเด็จพระบรม,มโลกประเทศแนะนำให้เราใช้อนาปานสติกรรมฐานก็เพื่อเป็นการป้องกันหรือยับยัง้งหรือว่าประหัดประหารอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตฉะนั้นต่อไปท่านจะเจริญสมถะกองไหนก็ตาม จะเจริญภาวนากองไหนก็ตามหรือเรือว,ว,ว่าจะเจริญมิปัสนากองใดก็ตามเป็นอันว่าส่วนนันนันกรรมฐานกองนันนันจะเว้นอนาปานุสติกรรมฐานไม่ได้อันดับแรกขอให้ทุกท่านทำอนาปานุสติกรรมฐานให้เข้าถึงฌานสี่เอาเป็นจริงกันจัง อย่าสักแต่ว่าทําความกลุ่มไม่เกิดขึ้นนิดหน่อยเพราะว่าใหม่ๆเราจะควบคุมกําลังใจให้มันทรงอยู่ใจมันก็คงจะแยกไปโน่นแยกไปนี่คิดโน่นคิดนี่คิดปนเปลี่ยนเรียกว่าน,น่ารีษนอาอ,อย่างนี้อย่าเพิ่งตกใจว่าเราจะไม่ดีถ้าบางเอื่น เราทํากําหนดรู้ลมให้ใจเขาออกควบอน,นุพุทธานุสติกรรมฐานไปได้สักนาทีสองนาทีจิตนี้ไม่เกิดอารมณ์พรานล้วต่อมารู้มีความรู้สึกตัวโอนอนี่ใจเราออกโหลอกมาไปซะแล้วหรือเราก็ดึงอารมณ์เข้ามา ดึงอารมณ์เข้ามาจับอนาปานุสติกรรมถานให้เป็นปกติกับพุทธานุสติกรรมฐานควบคู่กันถ้าเดี๋ยวหนึ่งมันก็ไปมันไปเรารู้ตัวเราก็จับมันมาใหม่การทำอย่างนี้จงอย่าทำแต่เฉพาะเวลาที่ได้ยินคำสอนจงใช้เวลาของท่านตลอดวัน ที่ทำงานอยู่พูดอยู่กินอยู่ขี้อยู่เยี่ยวอยู่เดินอยู่นอนอยู่ยืนอยู่ใช้เวลาเป็นปกติคำว่าเวลาเป็นปกติจะถามว่าเวลาพูดรู้ลมให้ใจเข้าออกได้หรือเวลาพูดนั้นจริงๆเราจะขาดจะพาะภาวนาเท่านั้น การกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเป็นของไม่ยากเพราะอะไรจรึงว่าไม่ยากถ้าหากว่าเรารู้ไปด้วยมันเป็นของไม่ยากมันไม่ได้ห้ามปากของเราพูดเวลาทำงานจะรู้ลมให้ใจเข้าไปออกเข้าออกไปด้วยมันก็ไม่ได้ห้ามมือเราทำ เวลาเราจะเดินไปไหนเราจะรู้ลมให้ใจเขาออกมันก็ไม่ได้ห้ามเดินเป็นอันว่าลมให้ใจเขา้าใจออกแล้วก็ลืมบ้างไม่ลืมบ้างเป็นของธรรมดาแต่ถ้าว่าท่านทั้งหลายมีความเข้มแข็งของจิตตั้งหน้าตั้งตาฝึกฝนจริง การของอารมณ์นาปานุสติกรรมฐานจะรู้สึกว่าไม่อยากแต่ถ้าว่าเวลาที่ท่านทั้งหลายจะฝึกไปผมขอแนะนำว่าควรจะตั้งเวลาทรงฌานไว้ด้วย เพื่อประโยชน์ในขณะที่จิตของท่านเข้าถึงฌานด้วยอน,นาจพุตานุสติกรรมฐานหรือว่านาปานุสติกรรมฐานในตอนนี้ผมยะพูดจฉเพราะอารมณ์กอ็อนาปานุสติกรรมฐานแต่ถ้าว่าเวลาที่ท่านว่างจากความพูดพูดคุย เวลาที่พอที่ภาวนาได้ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใ,ใจออกทักวัาโทไปด้วยไม่ใช่ของแปลกเป็นของดีถ้าภาวนาไม่ได้ปากมันต้องพูดใจมันต้องคิดอย่างอื่นก็ใช้แต่อนาปานุสติกรรมาฐานอนาปานุสติกรรมาฐานจะทำให้ท่านสบายใจมีความสุข จงอย่าลืมว่าวันทั้งวันผมไม่ได้บอกให้ท่านไปคิดเรื่องอื่นให้คิดถึงอนาปานุสติกรรมฐานหากว่าจะมีคำถามเข้ามาว่าถ้าจะทำงานถ้ากําหนดรู้อนาปานุสติกรรมฐานขึ้นลมให้ใจเขาอ,ออกงานม่เสียเลย ผมก็อตอบว่างานที่ท่านทำมันจะเป็นงานที่ดีที่สุดเพราะว่าอนาปานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ละเอียดเป็นอารมณ์ทรงสติสัมปชัญญะขนาที่เราจะคิดงานก็วางอนาปานุสติกรรมฐานสักครู่หนึ่งใช้การคิดพิจรารณา แต่ความจริงคนที่เขาคล่องแล้วเขาไม่ทิ้งอาาปานุสติกรรมทาทัน <c oughs> เพราะว่าขณะที่จับอาณาปาอยู่ใช้ขนาดต่ำๆแค่วิจารสมาธิ <c oughs> ตอนนั้นอารมณ์จิตมันเป็นทิพย์เมื่ออารมณ์จิตเป็นทิพย์ปัญญามันก็เกิดในเมื่อปัญญาเกิดงานที่ท่านจะทำมันจะมีอะไรยาก ขอจงพยายามทำกันให้จริงโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเมื่อกี้นี้พูดว่าเวลาที่จะเริญไปขอท่านั้นหลายตั้งเวลากำลังชานไว้ด้วยนั่นก็คือหาเวลาตั้งไว้ด้วยการนับก็ดีให้ใจให้ใจเข้าให้ใจออกนับเป็นหนึ่งให้ใจเข้าให้ใจออกนับเป็นสองจะนับไปเลยก็ได้ ถึงสิบเนี่ยตั้งจิตไว้ว่าตั้งแต่หนึ่งถึงสิบนี้จะไม่ยอมให้จิตของเราแลบไปสูวอารมณ์อื่นถ้ามันไปสูวอารมณ์อื่นเมื่อไรเราจะตั้งต้นใหม่ทันทีและหากว่าถ้าถึงสิบแล้วจิตของเรายังดีมีความสุขเราก็ยังไม่เลิกตั้งต่อไปอีกสิบ เมื่อถึงสิบได้ยังไม่ยังดีอยู่เราก็ยังไม่เลิกต่อไปอีกสิบในระยะใหม่ๆแค่สิบต้นมันก็ไม่สามารถจะควบคุมได้แต่ก็ตั้งเราก็ต้องนำน้ำใจเขาองค์สมเด็จไปจอมไตรามาใช้ว่าแค่สิบต้นจิตยังสั้นอยู่สมเด็จพระบระมครูทรงดำริว่า เลือดและเนื้อของเราจะเหือดแห้งไปก็าตามทีชีวิตเตียนสีจะตายก็าตามถ้าเราไม่สำเร็จพระสัมมาสมัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้เราก็จงคิดว่าท่านหนึ่งถึงสิบนี้เอาดีไม่ได้จะให้มันตายไปเสียเลยจิตพรานนิดเริ่มตั้งต้นใหม่รักษารมใจให้เข้าถึงสิบ อย่างนี้เป็นจุดหนึ่งแต่เมื่อนานๆานานไปถึงครึ่งเดือนแล้วถ้าว่ายังท่านยังทำแค่สิบผมก็ถือว่าเร็วเกินไปสำหรับผ้ากาสาวพัดหรือว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิงที่อยู่ในเขตนี้เมื่อถึงเวลาสิบห้าวันผ่านไปท่านนั้นหลายยังรักษาอารมณ์ทั้งสิบก็คิดว่าไม่ควรจะอยู่ในที่นี้ มันเรวเกินไปสำหรับเขตของพระพุทธศาสนาทั้งนี้เพราะอะไรเพราะผมทำมาก่อนผมรู้อย่ามาอ้างเหตุอ้างผลใดๆทั้งหมดการอ้างเหตุห้างบ้างผลกับบุคคลที่ผ่านมาแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ทำไมแค่นับหนึ่งถึงสิบมันเป็นเวลาวนิดเดียว ที่เขาใช้กันกว่าจะถึงเจ็ดวันนิวนับหนึ่งเป็นร้อยแล้วบางที่สองร้อยสามร้อยจิตมันอย่างสบายทำให้มันคล่องถ้าเราทำกันทั้งวันไอ้ความยุ่งของจิตมันไม่มีความโลภมันก็ไม่เกิดความรักในอารมต่างๆก็ไม่เกิดความโกรธความพยายามบาทมันก็ไม่เกิด ความหลงมันก็ไม่เกิดมันจะเกิดมายัางไงเพราะจิตมีสภาพรับอารมณ์อารมณ์เดียวในเมื่อจิตมารับอารมณ์ที่เป็นอุสลทรงสติสมัมปชัญญะด้วยอนาปานุสติกรรมฐานและอะไรมันจะเข้ามาอีกที่มันเข้ามาได้เพราะว่าพวกท่าน,ห,นหลายมีหน้าที่แต่เพียงฟัง ดีไม่ดีกําลังสอนในอย่างนี้ก็ไม่ฟังไปฟังวิทยุเสียบ้างไปนั่งคุยกันเสียบ้างไปทํางานกันเสียบ้างนั่น,สนแสดงถึงความเร็วอย่างหนักของพวกท่านจึงไม่ได้ดีอันนี้ผมขอพูดแต่เฉพาะคนที่ไม่สนใจสำหรับท่านที่ดีก็มีอยู่มากที่สามารถปราบปรามอารมณ์ร้ายที่มีอยู่ในจิต ความหยาบในจิตหมดไปหรือด้วยความละเอียดคนที่มีความหยาบในจิตหมดไปหรือแต่กองทำที่ละเอียดจะดูว่าเขามีคยความขยันขันแข็งในการงานจิตใจเขาไม่ได้ฟุ้งเ่านไปในด้านโลกียธรรมมีความมุ่งมั่นโดยเฉพาะว่างานที่ทำนี่มันเป็นอามิสรูชา และการตั้งใจปฏิบัติงานโดยไม่คิดสิ่งจ้าแหลงวันมันเป็นปฏิบัติบูชาเป็นา้าคานุสติกรรมทานเนื้อที่เราเรียกว่าพุทธังชีวิตต่างยาวนิพพานนังนเรียกว่าการถวายชีวิตแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดจนกว่าจะเข้าวันิพพานเป็นอย่างนี้ ที่พูดอย่างนี้จะถือว่าไปยกยอปอปั้นหลอกใช้คนก็ดูน้ำใจของเขาว่าก็าทำงานเนี่ยก็ทำเพื่อตัวหรือว่าเขาทำเพื่อพระพุทธศาสนาเขาไม่เคยได้รับฟังว่าจะจ้างเท่าไรให้รางวัลเท่าไรเขาก็ทำกันด้วยความเต็มใจ การทําอย่างนี้เป็นพุทธบูชาคือเป็นปฏิบัติบูชาตรวในพระพุทธเจา้าพระธรรมในทรัพย์สิงพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า่นเขาทํากันอย่างนี้ผมก็ทํามาอย่างนี้ไม่เห็นว่างานทําลายพระกรรมฐานเวลาหย,ยิบงานขึ้นมาจิตใจก็ตั้งนาโดยเฉพาะในการงานที่เราทํา สำหรับพระที่รักษาสมบัติของพระพุทธศาสนามีการผัดเวียนเปลี่ยนกันนี่เป็นพุทธทางชีวิตต่างจริงทามังชีวิตต่างสังฆงชีวิตต่างจริงเหมือนกันด้วยยอมฟรีความสุขส่วนตัวเอามารักษาทรัพย์สินของพระศาสนาเวลาท่านเดินไปเดินมาแล้วก็ใช้การเดินเป็นเขคของการจงกรม อย่าปล่อยให้ใจมันเสียเวลาเวลานั่งอยู่ก็จับอนาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติความจริงงานประเภทนี้ได้กำไรมากหนึ่งรักษาทรัพย์สินของพระพุทธศาสนาเป็นการสแสดงความกตัญญูตออ่อองค์สมเด็จพระสัสมมาสัมพุทธเจ้า สองใช้โอกาสใช้สมถภาวนาและวิปัสนาภาวนาไปด้วยช่วยกำลังใจให้มีความสุขเข้าถึงอารมณ์ฌานเป็นอันว่าสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำท่านในส่วนที่จะใช้อนาปานุสติกรรมฐานกับพุทธานุสติกรรมฐานควบคู่กันไป แต่ว่างานเฉพาะนี้เป็นงานเฉพาะอนาปานุสติกรรมาฐานคือจงพยายามใช้กําลังใจให้อยู่ในขอบเขตมีความเด็ดเดี่ยวทีอว่าทำไม่ได้ให้มันตายไปพระอาหารหันต์ทั้งหลายที่ท่านบรรลุมาผลท่านก็เป็นคนมีสิบนิ้วเหมือนเราสองมือสิบนิ้วมือละห้านิ้วมีอาการสามสิบสองเหมือนเรา ถ้าดูตามประวัติของท่านแล้วเรากับท่านไม่ต่างกันอะไรนักเว้นไว้แต่ว่าเรามีกำลังใจเท่าท่านหรือไม่เท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานอนก่อนอยะนนอนจับลมให้ใจเขาออกเป็นปกติจนกว่าจะหลับไปให้มันหลับไปด้วยการลมให้ใจเขาออกเืินขึ้นมาใหม่ๆ จะลุกขึ้นมาหรือไม่ลุกก็ตามเวลาเมืดใช้อารมณ์ใจให้มันถึงที่สุดทุกวันนี่ความจริงผมสอนมาแล้วนะเรื่องนี้นะเป็นบางท่านที่โผล่ๆโผล่ๆนะเป็นอันว่ารู้คงรู้ว่าท่านเหล่านั้นไม่ได้สนใจอะไรเป็นหน่าเสียดายชีวิตของท่านที่ตายแล้วมันจะต้องลงนรก เราจะบำมหมายกันเพื่อประโยชน์อะไรเห็นว่าพระพุทธศาสนาไม่ดีก็สิบไวยมันก็หมดเรื่องเธอไหว้กจะเหมือนกันเห็นว่าเขตพระศาสนาไม่ดีก็ออกไปสีก็หมดเรื่องอย่ามาอยู่ให้เปลืองที่ของพระศาสนาเพื่อประโยชน์อะไรเพียงแค่รักษากำลังใจเท่านี้ยังถือว่าลำบาก มันก็ควรแล้วที่ต้องเป็นลากโครงทำงานให้มันสบายตามอธัธยาศัยของตนนี่การพูดอย่างนี้จะทิว่าด่าใครไม่ใช่เพราะต้องการให้ดีรักษากำลังใจนะมันเสียอะไรบ้างเวลาเดินไปเป็นบัตรก้าวเท้าซ้ายให้ใจเข้าก้าวเท้าขวาให้ใจออก ทำม,มันไปจงกว่าจะบินบทเจะกลับแค่นี้จิตไม่ก็ทรงฌานแบบสบายสบายอย่าไปหาเวลาที่ไหนไอเรื่องที่ปราบรบอะไรอย่างอื่นภายนอกจงรู้ตัวว่าเราบทมาเพื่อนิพพานสัสะชิกริยายะเอตังกาสาวังคะเตวา เราอธิษฐานว่าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งเสียงพระนิพพานเช่นนั้นทางใดก็ตามที่เป็นปัจจัยของพระนิพพานเราต้องทำให้ได้เราต้องชนะใจจะลืมว่าวันเดียวสองวันมันไม่ชนะทำม,มันไปทุกวันมันต้องถึงคำว่าชนะคำว่าไม่ชนะไม่มีถ้าเรามีความพยายาม ชาวนาเนี่ยเขาไถนาด้วยควายตัวเดียวไถทันเดียวหน้าที่สามสิบสี่สิบไร่เขาทําได้เพราะว่าเขาใช้ลอยไถน้อยแต่ว่าไถบ่อยๆไม่ยอมหยุดข้อนี้มีประมาณชั้นใดแม้แต่นาปาลุสติกรรมฐานก็เช่นเดียวกันมันแยกกลุ่มมายกกัดแรการใดก็ตามที เราถือว่ากิจนี้เป็นกิจที่เราจะต้องทำยอมตายมันซะสิถ้ามันทำไม่ได้ให้มันตายไปเดินไปเดินมาอย่าทิ้งอารมณ์นาปาดุสกิเดินไปก็ใช้เท้าไปทางวัดก้าวไปข้าวซ้ายให้ใจออกก้าวไปขวาให้ใจเข้าเอามานันอย่างเงี้ยเรื่อยๆไป อย่าไปนั่งไมกุวนั่งคิดอะไรถ้าท่านทำกันอย่างนี้จริงๆผมให้เวลาอย่างเร็วที่สุดเพียงแค่เดือนเดียวอารมณ์ฌานในนาปานุสติกรรมฐานเป็นของท่านสำหรับที่จิตใจของท่านหลายเข้าสู่อารมณ์ฌานจะเป็นฌานไหนก็าตามฌานก็ดีอปจาระฌานก็ดี ใจของท่านนั้นหลายเหล่านั้นมีแต่ความเรียบร้อยของจิตมีอารมณ์แนบนิดในด้านแนบสนิทในด้านของกุศล,ลการจะทำการจะพูดการจะคิดก็แต่และบุคคลเต็มไปด้วยอารมณ์ที่เยือกเย็ยนปราศจากเวรปราศจากภายัยไม่เดือดร้อนไดกิจการงานใดๆที่มันจะเกิดกับเราหรือมันจะหมดไปจากสภาพของเรา เอาล่าสำหรับวันนี้ก็ขอเตือนกันไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันพรุ่งนี้จะได้พูดถึงอารมณ์ของฌานในขณะที่ท่านนันหลเอาจิตของท่านก้าวเข้าไปสู่ระดับอนาปานุสติกรรมฐานที่เป็นฌานแล้วก็จะหลืยว่าจะเพราะอนาปานุสติกรรมฐานนี้ผมจะแนะนำท่านถึงอรหัตผล จะได้ทราบว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระทศพลแต่ละตอนที่เราปฏิบัติควรทําให้เข้าถึงอรหันต์ได้ทุกจุดอะไรต่อที่นี้ไปเขามันได้ท่านอย่างหลายจงตั้งกายให้ตรงดํารงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัิยาศัย เจนกว่าที่ท่านจะเห็นว่าเวลานั้นเป็นการสมควรเพราะว่าผมไม่ให้เวลากับท่านให้ท่านทำตามอัตยาใสยของท่าน